และนี่คือคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของผมในชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมครับและพี่เปายังบอกว่าคอมเครื่องนี้เป็นคอมเครื่องแรกในนครนายกที่ใช้การ์ดจอ 5070 Ti ที่ประกอบโดย iHAVECPU นั่นเองครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปรับคอมที่สาขาใหญ่ของ iHAVECPU หรือก็คือสาขานครนายกนั่นเอง ตอนที่ผมไปถึงเนี่ยผมก็ได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณลุงคนนั้นเนี่ยเป็นใคร แค่รู้ว่าแกเป็นคุณลุงที่น่ารักดี แล้วเนื่องจากคอมของผมนะครับต้องเปลี่ยนตัว power supply เป็นตัวใหม่ของ Thermaltake สีขาว คือเนื่องจาก power supply ตัวเก่าที่พี่เปาเขาได้รีวิวคอมของผมในไลฟ์ของ iHAVECPU นะครับทางแอดมินเขาแจ้งว่ามันหมดแล้วครับผมก็เลยต้องรอพี่ช่างเขาประกอบแล้วก็ QC ให้ใหม่อีกรอบนึงแต่อันที่จริงผมก็ถูกใจตัวนี้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่มีปัญหาครับก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยละกันจะได้แบบสีขาวจะได้เข้ากับเคสด้วยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินคุยกับคุณลุงไปสักพักหนึ่งครับก็มารู้ที่หลังว่าคุณลุงเนี่ยคือพ่อของพี่เปานั่นเองครับผมที่เรียกคุณลุงว่าคุณลุงตั้งนานก็รู้สึกทำตัวไม่ค่อยถูกครับเพราะว่าผมเนี่ยเขินแล้วก็เกรงใจไม่รู้ว่าจะใช้สรรพนามอะไรที่จะดูสุภาพแล้วก็เหมาะที่สุดครับแล้วผมคุยไปคุยมานะครับคุณผู้ชมครับคุณพ่อของพี่เปาเนี่ยดันชวนผมเดินไปทัวร์โกดังเฉยเลยครับคุณผู้ชมคุณพ่อของพี่เปาครับบอกว่าถ่ายได้ตามสบายเลยนะจะได้เป็นการแชร์สิ่งที่ผมเนี่ยได้จากคุณพ่อของพี่เปาให้กับคุณผู้ชมที่ดูคลิปผมด้วยครับผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ที่แบตกำลังจะหมดครับขึ้นมาถ่ายรีวิวโกดังของ iHAVECPU เลยก็แล้วกันนะครับซึ่งคนที่เคยดูพี่เปาเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นมันผ่านกันมาบ้างแล้วนะครับคุณพ่อของพี่เปาบอกว่าโกดังแรกจะเป็นโกดังที่เอาไว้เก็บพวก CPU เคสการ์ดจอ power supply หรือว่าจะเป็น gaming gear ต่างๆและยังเอาไว้เก็บพวกโน้ตบุ๊กด้วยและหลังจากที่ผมเดินพูดคุยกับคุณพ่อของพี่เปาสักพักเนี่ยผมก็แบบรู้สึกตกใจขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมได้เจอกับคุณบีมครับตำนาน 540 เฮิร์ตซ์
540 เฮิร์ตซ์เนี่ยแหกตาดู
นั่นจึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากผมก็เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปสัมภาษณ์เขาทันทีครับ
วันนี้ ผมเจอกับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดาราครับผม
สวัสดีครับผม
คุณเป็นใครครับ
ครับผมเป็นตากล้องฮะ
ครับผม
ครับผม
เป็นตากล้องให้ที่ไหนฮะ
ที่นี่นะครับ
<laughs>
ใช่ฮะดีใจครับที่เจอเพื่อน
ครับผมดีใจเหมือนกันครับที่เจอเพื่อน
ครับผม
โอ้วันนี้ถ้ามีกระดาษนี้จะขอลายเซ็นแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างอยู่นี่เป็นไงบ้าง
โอ้ปากกาฮะ โอ้สบาย
รวยยัง
เฮ้ย กำลังซื้อหวย
<laughs> อันนี้ว่างงานแล้วเหรอ
ตอนนี้รอถ่ายคลิปอยู่ครับเมื่อกี้เห็นพี่เปา
อ๋อ
เพิ่งเดินออกมา
อืม
ก็เดี๋ยวรอถ่ายคลิป รอดูได้เลย
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับเมื่อผมได้ทราบว่าเพื่อนของผมเนี่ยยังอยู่ดีและยังไม่โดนพี่เปาไล่ออกเนี่ยคุณพ่อของพี่เปานะครับก็เลยชวนผมไปสำรวจโกดังที่2กันต่อ
คือจะแยกกันแต่ละโกดังใช่ไหมครับเก็บอย่างละชิ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับนี่จอ
อืม
มาดูที่นี่กำลังจออย่างเดียว
ครับผม
มีจอมีอะไรสินค้าจะลงที่นี่
ครับ
ซึ่งในโกดังที่2นะครับคุณผู้ชมครับคุณพ่อของพี่เปาเนี่ยบอกว่าจะเอาไว้เก็บจอต่างๆส่วนในโกดังที่3จะเป็นโกดังสำรองถ้าเกิดว่าโกดังที่1และโกดังที่2เก็บไม่พอหรือว่าของเต็มเนี่ยเราก็จะเอาของเนี่ยไปเก็บไว้ในโกดังที่3แทนครับคุณผู้ชมครับอารมณ์เหมือนเป็นโกดังสำรองอะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม
ส่วนโกดังนู้นมันจะเป็นอะไรนะครับที่โกดังตรงนู้นนะครับ
โกดังนู้นก็จะไปเก็บสินค้าที่เต็มนี่แล้วก็ไป คล้ายๆว่าเป็นโกดังสำรองไปตรงนู้น
อืม อ๋อก็จะมีหลายๆชิ้นอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่มีหลายชิ้นบางทีโกดังนี้มันเต็ม
ผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยที่ผมได้มาที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับผมไม่ได้เพียงแค่มารับเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้กลับไปพร้อมกับความอิ่มใจที่วันนี้เนี่ยผมได้เจอกับผู้คนใน iHAVECPU ที่ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคำว่า iHAVECPU เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีมากกว่าคำว่าแค่ร้านประกอบคอมครับผมคิดว่ามันทำให้ผมเนี่ยได้เข้าใจในสิ่งที่พี่เปาเคยพูดว่ารอยยิ้มของลูกค้าคือกำไรทั้งการบริการที่ยอดเยี่ยมทุกคนที่เข้ามาคุยกับผมครับคุณผู้ชมเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มครับแล้วทำให้ผมแบบรู้สึกว่าเรามาที่เนี่ยแล้วเราได้ความประทับใจกลับไปครับแล้วผมก็คิดว่าผมต้องเป็นลูกค้าของ iHAVECPU ตลอดไปครับแล้วผมก็จะแวะเข้ามาใช้บริการอีกอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ผมขอมาแนะนำสเปคเครื่องก่อนแล้วกันนะครับนำทีมมาโดย Core i7 14700F นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะอยู่ใต้ตัวบล็อกน้ำตัวนี้ครับก็จะเป็น CPU นะครับจำนวน core ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 20 core 28 thread ครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเรื่อง render เรื่องการทำงานต่างๆเนี่ย i7 เนี่ยคือชนะพวก 9800 X3D อะไรอย่างนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเล่นเกมเนี่ยพวก 9800 X3D อาจจะมีเฟรมเยอะกว่าแต่ว่าผมเนี่ยซื้อคอมเครื่องนี้มาทำงานเป็นหลักนะครับคุณผู้ชมครับก็ i7 เนี่ยมันก็เล่นเกมได้คือสเปคอะมันดีกว่าการเล่นเกมไปเยอะแล้วมันเหลือเยอะมากครับคุณผู้ชมครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะได้ใช้ตอนทำงานมากกว่าครับคุณผู้ชมผมใช้ render ครับผมเนี่ยเล่นหลายเกมครับคุณผู้ชมแบบสมมติว่าจอหนึ่งอะผมเปิด 2-3 เกมอะคุณผู้ชม <laughs> ผมก็เลยแบบว่าได้ i7 ตัวนี้มาก็เป็นอะไรที่โอเคอยู่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันแรงอะคุณผู้ชมมันแรงอะ CPU เครื่องเก่าผมเนี่ยแบบเป็นแค่ไอ้นี่เองนะ4 core 8 thread นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไปไกลแล้วมันได้20 core 28 thread ครับคุณผู้ชมครับเมนบอร์ดที่ถูกใส่กับ i7 นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ตรงทางด้านข้างหลังนี้นะครับจะเป็นตัวเมนบอร์ดของ ASUS นะครับ B760M AYW ครับเป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับภาคจ่ายไฟเนี่ยก็สามารถเอา i7 อยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า CPU แบบนี้นะครับเป็น i7 แบบนี้นะครับเราต้องใช้นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเป็นทางด้านของชุดน้ำนะครับชุดน้ำตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะเป็น Thermalright Frozen Warframe 240 RGB นะครับคุณผู้ชม 240 คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม 240 คือมันจะเป็นตัว 2 พัดลมครับคุณผู้ชมครับมันจะมี 2 พัดลมแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว 3 ตอนอ่ะมันจะเป็น 3 พัดลมครับแต่ว่างบผมเนี่ยมันไปหมดกับการ์ดจอตัวนี้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยเอาเป็นแบบว่า 2 ตอนแทนแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นชุดน้ำมีจอที่ค่อนข้างถูกที่สุดแล้วครับคุณผู้ชมมันแค่ 3,000 กว่าบาทเองอะมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 3,990 นะครับ มันก็ 4,000 อ่ะ มันได้ชุดน้ำมีจอครับ ก็สามารถใส่ไฟล์คลิปใส่รูปอะไรก็ได้ แล้วก็ตั้งให้บอกอุณหภูมิบอกอะไรต่างๆได้ครับคุณผู้ชมครับ ผมไปดูที่พี่นพเขา test ให้ดูเนี่ย มันเอายัน i9 ได้อยู่เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ไปทะลึ่งปลด TDP ปลดอะไรให้มัน แบบไม่ใช่มนุษย์มนาผิดมนุษย์มนาอะไรเงี้ย มันเอาอยู่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ ส่วนแรมนะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นตัวนี้ครับคุณผู้ชม Corsair Vengeance RGB นะครับ ตัวนี้เป็น RGB นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมใส่สีขาวไปนะครับ 32 กิกครับ เป็น DDR5 bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นตัวสีขาวนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้มันเข้ากับคอมสีขาวๆนั่นเองครับคุณผู้ชมครับอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเคสตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเป็น iHAVECPU Crystal C9 นะครับหรือว่า Z9 นั่นเองครับเป็นตัวสีขาวนะครับเป็นตัวที่รองรับเมนบอร์ด ATX นะครับแล้วก็ได้พัดลมแบบนี้มาครับคุณผู้ชมคือที่ผมสั่งเคสตัวนี้จริงๆอ่ะผมจะเอาอีกตัวหนึ่งอ่ะที่มันจะเป็น Z6 ปะ Z6 ที่มันจะได้พัดลมตัวนี้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมันจะติดอยู่ข้างหลังนี่ครับแต่ว่าไอตัว Z6 เนี่ยมันจะมีไฟแบบนี้เหมือนกันคุณผู้ชมเห็นขอบตรงนี้ไหมครับมันจะเป็นขอบขอบริงๆเนี่ยผมชอบมากเลยโคตรสวยคุณผู้ชมผมคิดว่ามันเป็นเคส iHAVECPU ที่สวยมากเลยครับตัวของ Z9 กับตัว Z6 เนี่ยแต่ว่าตัว Z6 สีขาวเนี่ยมันหมดครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยต้องเอาตัวเป็นตัว Z9 มาแทนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็ได้พัดลมตัวนี้เหมือนเดิมไงมันก็ยังสวยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ sync ไฟมาให้ผมเป็นสีฟ้าตามสั่งครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมอยากได้ให้มันเป็นสีฟ้าๆนะครับคุณผู้ชมครับไอตัวชุดน้ำเนี่ยมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นตัวแรกที่ผมคิดว่าจะเอาเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับคุณผู้ชมครับมันคือแบบว่าถ้าเกิดว่าผมใส่ชุดน้ำตัวนั้นนะไฟมันจะเป็น ring เหมือนกันแล้วก็จะ combo ไอตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นขอบๆเหมือนกันแบบขอบๆอะไรเงี้ยมันจะเข้ากันมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่างบมันหมดก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นตัวชุดน้ำเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวชุดน้ำที่มีจอแล้วก็มันถูกสุดอะครับคุณผู้ชมมันมีจอให้แสดงสถานะ CPU อะไรต่างๆใส่รูปใส่อะไรไฟล์ GIF ใส่ได้หมดเลยครับคุณผู้ชมอ๋อเมื่อกี้ผมลืมบอกนิดนึงครับคุณผู้ชมตรงเคสใช่ไหมครับเคส Z9 เนี่ยคุณผู้ชมมันจะได้พัดลมข้างล่างมา 1 2 3 แล้วก็ได้พัดลมข้างหลังมา1ครับจริงๆไอ้3ตัวล่างเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับแล้วชุดน้ำเนี่ยคือมันเป็นกระจกไงข้างบนอ่ะแอดมินเขาก็เลยเอามาติดตรงนี้ให้ผมแล้วก็ย้ายไฟจากตรงเนี้ยมันมาอยู่ข้างล่างแทนครับคุณผู้ชมก็จะได้เป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นเคสปกติใช่ป่ะชุดน้ำอ่ะอยู่ข้างบนงี้ถูกป่ะแล้วไฟอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วข้างล่างทีเนี้ยข้างล่างมันโล่งแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าแอดมินเขาทำมาให้ผมอย่างเงี้ยคือแบบคือมันสวยอะเราไม่ต้องซื้อพัดลมเพิ่มเลยอะเรามีแค่ชุดน้ำกับพัดลมเนี่ยเราสวยละส่วน SSD นะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นของ Kingston นะครับ NV3 1 TB นะครับ read speed ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 6,000 นะครับไว้อยู่ที่ 4,000 นะครับจริงๆอ่ะคือผมใช้วันเดียวอ่ะมันเต็มแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูใช้วันเดียวอ่ะมันเต็มแล้วคุณผู้ชมคือผมมาเป็นคนที่ใช้ ทำช่องใช่ไหมคือคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าคนทำช่องเนี่ยมันต้องมีวิดีโอเยอะมากเลยคุณผู้ชมมีวิดีโอเยอะมากแล้วแบบมันจะเต็มเร็วอ่ะความจำมันจะเต็มเร็วแบบนี่เกมนู้นเกมนี้เกมที่ต้องเล่นน่ะแล้วก็วิดีโอต่างๆเสียง sound effect ต่างๆหรือว่าเป็นวิดีโอต่างๆ footage ต่างๆฉากเขียวอะไรเงี้ยมันต้องเก็บเยอะอะคุณผู้ชมเวลาคนที่ตัดต่อนะครับมันต้องเก็บอะไรหลายๆอย่างเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่พอคุณผู้ชมผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อ2เทไปอีกตัวนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้มันใช้1เทไปก่อนเพราะว่าผมงบไปหมดกับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ RTX 5070 Ti ครับคุณผู้ชมและเป็นตัวสีขาวสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยจะมีไฟขอบๆตรงนี้ด้วยเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วไฟเนี่ยมันเป็นไอ้นี่นะมันเป็น RGB นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีไฟให้ดูแล้วกันเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น rainbow นะครับ เราก็จะได้เห็นสีสันของการ์ดจอที่ค่อนข้างที่จะสวยงามคุณผู้ชมเห็นปะไฟมันสวยมากเลยคุณผู้ชมมันเป็นสีขาวเลยมันแบบมีไฟขอบอย่างสวยคุณผู้ชมผมโคตรชอบเลยอ่ะคือเอาจริงตอนแรกผมไม่รู้นะว่ามันมีไฟขอบอะไรอย่างนี้ด้วยตอนที่ผมสั่งนะครับแบบว่าผมเห็นมันเป็นสีขาวที่ราคาถูกที่สุดตอนนั้นอะแล้วผมก็รีบจัดเลยครับคุณผู้ชมแล้วการ์ดจอตัวนี้นะครับพี่เปาบอกว่าเป็นการ์ดจอตัวแรกของสาขานครนายกครับคือแอดมินอ่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ย5070 Ti อ่ะเขาขายตอน3ทุ่มแต่ว่าผมทักไปตอน5ทุ่มกว่าๆเกือบ3ทุ่มแล้วเพราะว่าผมกลัวการ์ดจอมันหมดแบบรีบจัดเลยคุณผู้ชมแล้วผมก็ได้การ์ดจอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกของสาขานครนายกเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับความแรงเนี่ยพี่เปาเนี่ยเอาไป test กับตัว 4090 แล้วครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าโอ้โหซัดกันมันนะคุณผู้ชมแบบว่าถ้าเกิดว่าเกมไหนอ่ะไม่เปิด frame gen ใช่ป่ะแบบเกมแบบพลังดิบอะไรเงี้ยคุณผู้ชม frame rate ต่างกันแบบ20 เฟรม15 เฟรมอันนี้ก็แล้วแต่เกมนะครับคุณผู้ชมบวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าเกมไหนเนี่ยเปิด frame gen 4x ได้นะตัวนี้บอกเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างสมมติ Cyberpunk เนี่ยมันถ้าเกิดว่าเป็น 4090 เนี่ยมันอยู่แค่แบบ 80 เฟรม 90 เฟรมใช่ป่ะแต่ว่าตัวเนี้ย110 บวกครับคุณผู้ชมแบบแต่ frame rate มันเยอะมากครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็น multi frame gen นะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วแรมตัวนี้เนี่ยมันเป็น 16 จิกครับคุณผู้ชม DDR7 ครับเป็นแรมรุ่นใหม่ครับเป็น DDR7 นะครับคือปกติเนี่ยสมมติว่าของ AMD ใช่ไหมจะเป็นแรม DDR6 ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็น NVIDIA เนี่ยจะเป็นแบบพวก 40 นะจะเป็นแบบ DDR6X อะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าแรมตัวนี้เนี่ยเป็นตัว DDR7 เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับคือตัวนี้มันเป็นแรม 16 จิกด้วยทำให้มันเล่นพวก resolution สูงๆได้ไหวแบบชิวๆครับคุณผู้ชมคือมันเล่น 4K ได้ทุกเกมอ่ะคุณผู้ชมแบบเล่น 4K ชิวๆทุกเกมเลยอ่ะมันจะมีแค่แบบว่า Alan Wake ที่มันแบบแบบปิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็ Indiana Jones นะคุณผู้ชมไอ้ตัวเนี้ย Indiana Jones 4K ไม่ไหวนะครับคือ Indiana Jones อ่ะมันเป็นเกมที่กินแรมการ์ดจอมากๆเลยคุณผู้ชมมันมีแค่2ตัวในโลกอ่ะที่มันปรับ 4K ได้สุดๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันเล่นลื่นๆอ่ะก็คือตัว 4090 แล้วก็ตัว 5090 ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยแรมมันเยอะ Indiana Jones เนี่ยมันกินแรมมากครับคุณผู้ชมในแรมการ์ดจอนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโอ้โหมันเป็นตัวที่สเปคเนี่ยคือเอาไปชนกับ 4090 ได้เลยครับคุณผู้ชมครับในราคาที่ถูกกว่า 40,000 นะคุณผู้ชม 4090 ขายอะไรอ่ะ 60,000 กว่าๆถึง 70,000 ใช่ปะตัวเนี้ยที่ผมซื้อมามัน 35,000 35,400 หรือ 500แหละประมาณ 35,500 ครับคุณผู้ชมครับแล้วราคามันถูกกว่าแบบ 40,000 นะคุณผู้ชม 40,000 คุณได้อะไรครับคุณได้จอ 4K OLED ดีๆตัวหนึ่งเลยอ่ะคุณผู้ชมมันก็ถือว่าเป็นการ์ดจอใน 50 ซีรีส์ที่คุ้มค่ามากเลยคุณผู้ชมในส่วนตัวนะกับราคาเนี่ยผมว่าตัวนี้คุ้มสุดแล้วเครื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับผมใช้ power supply เป็น Thermaltake ครับ850 วัตต์ 80 Plus Gold ครับไม่เป็นตัวไอ้ Thermaltake สีขาวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับคือตอนแรกอะผมสั่งไอ้ power supply ไปอีกตัวนึงแต่ว่าไอ้ตัวนั้นอะมันหมดพี่แอดมินก็เลยแจ้งว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวไหมแบบมันเข้ากับเครื่องด้วยนะถึงมันจะอยู่ข้างหลังมันจะมองไม่เห็นหรอกครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ดีครับไอ้ power supply ตัวนี้ผมก็ถูกใจอยู่แล้วด้วยผมก็เลยจัดมาเลยแล้วกันครับผมก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยครับแล้วก็เลยได้เป็น power supply ตัวนี้มาครับคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมในส่วนจอตัวนี้เนี่ยที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยเป็นตัวของ Dahua LM27 ครับหรือว่าเป็น 27 เดือแหละมันเป็น IPS 4K 60 Hz ครับคุณผู้ชมครับมันจอมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมแบบคุณผู้ชมดูแบบตอนที่ผมตัดงานนะคุณผู้ชมที่ผมกำลังตัดคลิปนี้อยู่เนี่ยผมแบบตอนผมตัดคลิปผมก็นอนอยู่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วผมก็แบบพิงเก้าอี้แล้วก็แบบตัดชิลมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่าจอมันใหญ่อะเราสามารถเอนหลังได้สบายครับคุณผู้ชมครับคือที่ผมเลือกซื้อจอตัวนี้มาเนี่ยที่มันจะเป็น IPS 4K 27 นิ้วเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพช่องตัวเองครับโดยการที่อัดไปเกมเป็น 4K แล้วก็ Export เป็น 4K มาให้คุณผู้ชมได้รับชมครับเป็น 4K 60 Hz นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยมันดูได้แค่ 60 Hz เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น 4K 2K หรือว่า Full HD ก็ตามผมก็ได้ เลือกจอ 4K มาทำอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยกันคุณผู้ชมได้รับชมแบบภาพชัดๆแบบ 4K 60 เฟรมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าในอนาคตเนี่ยผมกะจะซื้ออีกตัวหนึ่งอ่ะอาจจะเป็น 4K ดีเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น 4K อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าผม live stream เนี่ยมันต้องมีจอหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเอาเป็นจอเดียวก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับจอตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันราคาแค่ 4,700 กว่าๆเองคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับมันราคาแค่แบบนี้คุณผู้ชมดูดิ 4,790 บาทโคตรถูกอ่ะคุณผู้ชมเห็นปะ 4,790 อ่ะยังถูกอ่ะเป็นจอ 4K ที่ถูกมากเลยครับคุณผู้ชมจริงๆอ่ะผมจะเอาอีกตัวหนึ่งนะมันจะตัว 6,000 กว่าบาทอ่ะตัวนั้นจะมีลำโพงแล้วก็ภาพมันสวยด้วยสีมันตรงมากเลยแต่ว่าที่ตอนประกอบเนี่ยพี่แอดมินเขาบังคับให้เป็น i7 ขึ้นไปครับกับการ์ดจอ 5070 Ti ผมก็เลยลดสเปคจอครับเป็นตัวนี้แทนโอ้โหผมว่ามันเกินคาดมากคุณผู้ชมมัน 4K อ่ะแล้วมันสวยมากค่ะคุณผู้ชมแล้วจอมันใหญ่อ่ะผมไม่รู้ว่าจอราคา 4,000 มันจะแบบคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับจอมันใหญ่แล้วมันชัดอ่ะคุณผู้ชมในความละเอียด 4K ที่มันเป็น 27 นิ้วครับคือถ้าเกิดว่าใครลังเลว่ามันจอมัน 4,000 เองของ Dahua มันจะดีไหมนะครับผมแนะนำเลยตัวนี้โคตรดีครับซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนคุณผู้ชมดูขามาดิขามันเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเห็นว่าว้าวเงี้ยคือมันสามารถแบบหันข้างๆแบบอย่างนี้ได้ด้วยคุณผู้ชมโดยเราไม่ต้องไปหันฐานนะคุณผู้ชมมันหันข้างอย่างนี้ด้วยคุณผู้ชมผมขออนุญาตชี้แจงคุณผู้ชมนิดนึงนะครับผมคิดว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีสงสัยกันบ้างอันนั้นไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับแต่ผมเนี่ยด้านไปเจอคอมเมนต์หนึ่งจากที่อื่นนะครับคือเหมือนเขาพูดแซวผมอารมณ์ประมาณว่าตัวของผมเนี่ยใช้จอ 4K 60 Hz ใช่ปะแล้วจะใช้ 5070 Ti ไปทำไม คือตรงนี้เนี่ยผมอยากถามกลับว่า เอ้า แล้วทำไมอะคือซื้อ 5070 Ti มาใช้แล้วมันผิดตรงไหนอะคือเงินมันก็ไม่เกินผมถูกไหมครับคุณผู้ชมครับ แล้วการ์ดจอตัวใหม่เนี่ยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ ถึง frame rate เนี่ยมันจะเกินจอของผมไปแต่เหลือก็ดีกว่าขาดอยู่แล้วถูกไหมครับ คือในเวลานี้เนี่ยถ้าผมไม่ซื้อ 5070 Ti แล้วผมจะต้องไปซื้อตัวไหนที่คุ้มกว่า หรือว่าผมต้องซื้อ 4060 มาเล่นเกม 4K สำหรับเกมที่มันเอในอนาคตที่จะออกหรือเปล่าแบบนี้ก็ไม่ใช่ถูกไหมครับคุณผู้ชมครับ หรือว่าถ้าผมใช้ 5070 Ti เล่น 4K 60 เฟรมแล้วมันรับไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็สามารถทักเพจผมมาแล้วก็ซื้อจอ 4K 240 เฮิร์ตให้ผมตัวละ 3-4 หมื่นก็ได้ครับ ผมยินดีครับ คือการที่เราจะเลือกซื้ออะไรเนี่ย เราต้องคิดกันมาแล้วถูกไหมครับ ผมก็ไม่ได้จ่ายเงิน 70,000 ไปเพื่อที่จะซื้อคอมไม่ตรงกับใจใคร เพราะผมเนี่ยซื้อมาใช้เองถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตังค์เนี่ยแล้วเรายังไม่พอใจจอเราเนี่ยเราก็สามารถเก็บตังค์เพื่อจะไปซื้อจอดีๆในอนาคตได้ และพี่เปาเขาก็ชี้แจงในของเขาไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการภาพชัดๆแล้วไม่ต้องซีเรื่องเฮิร์ตเยอะๆเนี่ยตัวนี้มันก็โอเคแล้วครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมแบบว่ายิงเกมอะไรที่มันต้องใช้แบบเฮิร์ตสูงๆด้วยแล้วผมจะไปซื้อมาทำไมอะ <laughs> ซื้อมาทำไม ซึ่งผมก็ชี้แจงในคลิปนี้ไปแล้วนะครับว่าช่องผมเนี่ยอยากผลิตคลิป 4K 60 เฟรมให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เพราะว่า YouTube เนี่ยมันดูสูงสุดได้ 4K 60 fps ถูกไหมครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าผมซื้อจอ 2K 240 Hz มาเล่นเนี่ยถามว่าผมมีตังค์ซื้อไหมคือผมก็ซื้อได้ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันก็จะไม่ตรงกับจุดประสงค์ในการใช้งานของผมถูกไหมครับผมใช้จอตัวนี้เนี่ยผมก็ happy แล้วนะมันก็เป็นจอที่ดีมากนะคุณผู้ชมมันภาพมันชัดมากคือความเป็น 4K อ่ะด้วยความเป็น 4K มันอ่ะภาพมันชัดมากเลยครับและความพอใจของคนเราแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันครับคุณผู้ชมผมก็ซื้อในสิ่งที่มันจะตอบสนองความต้องการของผมแล้วก็ผมใช้แล้วมัน happy แค่นั้นเองครับคุณผู้ชมก็น่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องในตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปต่อเรื่องอื่นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับราคาโดยรวมคอมตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จอตัวนี้เนี่ยจะรวมกันอยู่ที่ประมาณ 71,000 ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่มตัวของ power supply เข้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่คอมปกติเนี่ยมันอยู่ประมาณ 66,000 ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้ารวมจอด้วยก็จะเป็น 71,000 นะคุณผู้ชมประมาณนี้ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคอมผมนะครับคุณผู้ชมครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูคลิปของผมแล้วเนี่ยอย่าลืมไปดูไลฟ์ของพี่เปาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับเพราะว่าคอมผมเนี่ยได้มีโอกาสออกไลฟ์พี่เปาด้วยคุณผู้ชมดูดิพัดลมอย่างสวยอะชอบจริงเนี่ยไอ้พัดลมกับการ์ดจอตัวนี้มันสวยมากเลยคุณผู้ชมเอาล่ะวันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมคาดว่าวันนี้น่าจะไม่มี test สเปคหรอกคุณผู้ชมเพราะว่าคลิปมันน่าจะยาวแล้วครับเดี๋ยวอาจจะมี test อีกในคลิปหน้าๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็ทำงานเลิกกลางคืนนะคุณผู้ชมแล้วก็มาตัดคลิปไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมก็ต้องนอนแล้วเพราะว่าตื่น6โมงเช้าไปทำงานนะครับก็เวลาตัดคลิปนอนแต่ว่าผมจะสัญญาเลยเดี๋ยวผมจะลงคลิปบ่อยๆให้คุณผู้ชมไม่ดูครับคลิปช่องผมเนี่ยไม่ต้องรอนานเป็นเดือนอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นี่ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณผู้ชมดูดิโคตรสวยไงตรงเนี้ยผมชอบมากเลยอ่ะ ดูดีมันสวยจริงไงคุณผู้ชมเห็นปะ บ๊ายบายบ๊ายบายคุณผู้ชมไปแล้วอันนี้ไปจริงแล้วคุณผู้ชมเจอกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ